เฮ้ยมีปูด้วยนี่ พี่น้องเห็นปะ ปูแล้วกับปลาคอ ปลาอยู่ในน้ำนะคะเนี่ย ปูค่ะ
ไม่เห็นเขาเอารถขามเลยก็
น้ำเยอะ
สุดๆเลยก็ ไปทางฝุ่นเด้อบาด
นะคะ นู่นนะคะ ไปเลยหมู บรรยากาศทุ่งนา อ่าวันนี้พายุเข้านะคะแต่ว่าเป็นพายุที่ไม่แรง นะคะคุณยายก็เลย อยากมาดูนามาดูปลานะคะ ปีที่แล้ว
ตรงเขาตรงเหรอใจรู้
เออปีที่แล้วพี่แคปเคยพาเคยทำคลิปอยู่นะคะมุมนี้ที่ดักปลานะคะ ดักปลาได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูอีกว่า
ฉันเห็นตรงอยู่
<laughs> จะได้หรือเปล่า น้ำมันหยุดไหลละตอนพายุ โนรูมามันมันไหลเยอะมากเลยอ่าน่ากลัวใส่ดักปลาใส่ที่ดักปลาก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันพี่แคปทำยังไงนะคะเดี๋ยวให้ดูพี่แคปก็กางร่มนะคะเพราะว่า เพราะว่ากลัว กล้องจะโดน กล้องจะโดนฝนนะคะ นี่บรรยากาศทุ่งนาค่ะ สุดๆเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีฝนมาไม่แรงนะคะ จริงๆแล้วพี่แคปก็อยากเว้าภาษา อีสานเฮาล่ะค่ะแต่ว่ามีเพื่อนๆที่อยู่น้ำกันเนาะค่ะเนาะเพื่อนเพื่อนหลายคนเป็นคนภาคกลางก็เลยว่าพี่แคปบรรยายเป็นภาษากลางให้ด้วย พี่แคปก็เลยจะบรรยายเป็นภาษากลางไปด้วยภาษาไทยไปด้วยเอ่อภาษาอีสานไปด้วยนะคะขันกลางกัน อันนี้คุณยายวัยเจ็ดสิบห้านะคะ <laughs> แม่ไปดูอันนั้นก่อนปะ ไปเบิ้งอันนั้นก่อน นู่นนะคะเพื่อนๆสุดลูกหูลูกตาค่ะ อันนี้ข้าวเจ้านะคะ ถ้าเป็นข้าวเจ้าแถวนี้จะเริ่มออกรวงแล้วค่ะแต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวจะยังไม่ออกรวงน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าจะเริ่มมีรวงข้าวนะคะ ว้ายหนาว เดี๋ยวเดี๋ยวดึงกล้องก่อน มาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวเจ้านะคะ เดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งค่ะลมแห้ง ลมแรงมาก หนาว ปีนี้ดีหน่อยน้องชายเขาทำไอ้ ที่กั้นเขาเอาทรายมาแต่ก็ไหลลงเยอะเหมือนกันค่ะ ไหลลงเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราลงไปดูนะคะ ลมแรงเลยเพื่อนๆ <laughs> ลมแรงแท้ นี่แหละค่ะมองที่มันชอบขาด ถ้าพายุหรือฝนมาตรงนี้ก็จะขาด นะคะน้องชายก็เลยเอาทรายมากั้นไว้ให้ช่วยได้บ้าง ดีแล้วค่ะที่ฝนมาไม่เยอะยังไม่อยากให้มาเยอะเนาะ นี่ เริ่มไหลมาละอุ้ยปู ปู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  อุ้ยมีปูด้วยนี่ พี่น้องเห็นปะ ปูแล้วกับปลาคอ นี่นี่ปลานี่ปลาเห็นปลาไหมคะ เห็นป่ะ ปลาอยู่ในน้ำนะคะเนี่ย โอ้นี่ไหลทางนี่ค่ะ อืมนี่ค่ะ เขากำลังออกร่วง ไหนละปูเรา ให้เบิ่งปูอีกรอบนึง พี่น้องดูปูปู ปูค่ะ แม่แม่ได้พ่ออย่าเพิ่มเด้อเอิญเนี่ย เมื่อกี้แค่เห็นปลากระเดิดไปทางนั่นล่ะ มาหาจับปลา จับปลาลงน้ำหนีน้ำเอ้ยปลาน้ำอิหยังก็เขาเอิญ เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ <laughs> อ่ะอ่ะไหน เอานี่ไงตัวหนึ่ง นี่นะคะ นี่อ่ะคุณยายจับเลย ปลาหมอ ปลาเข็งนะคะ ว่าถือกับครูมา
โอ้ยมันลงมาหลายลงมาลงมาที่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 หลาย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่
มันลงมาประชนมันจะลงน้ำลึกแล้ว มันประชนเพื่อน
ปลาหมอ
ประชน
ปลาปลาช่อน
เขามีมือติดเอาคู่มาไป โอ้ยหลาย เอาคู่มาลูก
เอา
โอ้ย
ไป
เรื่องหลาย
นั่นนั่นนั่นปลาแม่จับปลาคอเนี่ยน่ะ
เด็กได้ปะ สิลงน้ำไงก่อน ไป
เอ้ยเอาให้เบิ่งก่อน
ไอ้คุณสิลงน้ำไง
ให้เบิ่งก่อน โอ้ยใจเดียว ปลาคอหมอหมอนะปลาคอนี่นะ เออนี่นี่นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอากับคู่ให้ นี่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 ตัวนึงคุณย่านี่นี่ อือหือ อึ๊บ พี่น้องข้าวเดียว สี่หาตัวอันนี้ย่ายบ่ได้เอาสวิงมาเลยค่ะ
มาอยู่ตรงเขาบ่ใส่ตรง
มันมาน้ำน้ำค่ะพี่น้องมันมาตามน้ำนะคะ
มันลงมาจากสาห้องเลย
ลงมาจากสระข้างบน
น้องชายเอาไปใส่มาแล้ว
เลาะทงค่ะพี่น้อง
เอามาทำมันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเบื้องอยู่บอกตัวนี้
เออเออ หน่อยใหญ่เบิ้งเบิด ไหน
ก็ไก่ลงน้ำเลิกเลย
อ่า มีอีกแล้ว
ลงน้ำเลิกแล้วเขาก็เอาเขามา
เนี่ย อ่ะเร็ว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 บ่มีมือ เนี่ย อ่ะนี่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 หมูหมูแม่แม่ เออ นั่นน่ะตัวนึงเออ โอเค คิดว่าหนีแห่งสีมีด้วยนี่ ในไฮนี่
ได้ค่ะ
อืมเนี่ยโอ้เก็บเอาเก็บเอาพี่น้อง
ใส่เหยื่อ ใส่หนึ่ง
อืม
นี่ปู ปูให้นี่แล้วมันสิออก
มาอีกแล้วอีปู ทยอยมาเรื่อยๆนะแม่
เอามีดออกไปไว้น้ำมู
การทำมาหากิน
เอามีดออกไปไว้น้ำพุนนะเขาติดกระโดดออกน้ำมีด
ไม่ไม่โดนล็อก การทำมาหากินตามวิถีชาวบ้านนะคะวิถีพื้นบ้านเฮา ปูนี่คือปูหน้านี้จะอร่อยนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบดราม่าว่าเออจะมาจับเขาทำไมก็คือว่าถ้าเราไม่จับเขาเขาก็จะกินต้นข้าวเราตายค่ะ อ่า
นี่แหละแต่ถ้าต้องการ
ไหน this one นี่เด้อีปูใหญ่มันเสียบางหันพี่น้อง นี่ละค่ะเพื่อนๆคะพี่แคปพาเพื่อนๆมาชมนาของพี่แคปนะคะ พี่แคปพาพี่น้องมาเบิ้งหน้ามาเบิ้งเขาค่ะ เดี๋ยวพอกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะบ๊ายบายค่ะ